ครั้งแรกกับการกินสมองหมูกับร้านหม้อไฟจากเมืองจีนที่โคตรอลังการอีกร้านหนึ่งนะคะที่กล้าใช้คำว่า
เป็น
mass แน่แน่
ตอนนี้
เราอยู่ที่แยกสุทธิสารนะคะ จะพาไปร้าน
อี้
หลู่หลินเซียนร้านหม้อไฟสไตล์จีนที่เพื่อนดาวบอกว่าเธอต้องมากินสมองหมูแล้วเธอจะเปิดโลกไอ้เราก็อยากเปิดโลกไงก็เลยมา
เป็น แล้ว
ร้านเขาอลังการมากที่จอดรถเพียบมีน้องหมารอต้อนรับอยู่หน้าร้านด้วยนะคะไม่ต้องพูดถึงอาหารทะเลเหมือนมี
ไม่
partner เป็นเงือกน้อย mermaid ในดิสนีย์เลย
สดมาก
แล้วภาพที่ทุกคนได้ชมต่อไปนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ใช่โรงแรมหรูที่ไหนนี่คือร้านอาหารจ้า แล้วไม่ต้องไปไกลอยู่ที่สุทธิสารนี่เองนี่เดินเข้ามาพร้อมถามกับตัวเองว่าเฮ้ยร้านหม้อไฟมันต้องอลังการขนาดนี้เลยเหรอวะเท่านั้นยังไม่พอเขาบอกเขายังมีชั้นสองด้วยเป็นโซน
อืม
วี ไอ พี ใครอยากได้ห้อง private ก็แค่ทักมาจองได้ความ
จะ
private พลายใจนะคะ private ขนาดไหนมีห้องน้ำในตัวเธอ
สั่งอาหารรอไม่นานนะคะ
แป๊บเดียวน้ำซุปเขาก็จะมาเสิร์ฟแล้วเธอฉันชอบน้ำซุปมากยิ่งซุปเห็ดตัวเนี้ยคืออลังการเราน้ำจิ้มที่นี่เขาไม่เหมือนใครใส่กุ้งด้วยเธอส่วนวัตถุดิบอาหารเอาสิบ สิบ สิบไปเลยแม่ไฮไลท์ของเรามาแล้วสมองหมู
และ
เป็นครั้งแรกของดาวเลยนะคะ ที่ได้ลองกินเอาจริงเหมือนกินฟัวกราเลย
เอา
feel นั้นเลยอร่อยมากน้ำจิ้มที่นี่มากบอกเลยมันไม่เหมือนใครอ่ะแล้วแบบอร่อยนะเป็นความไม่เหมือนที่อร่อย
อันนี้เราให้พนักงานปรุงมาให้นะคะ
ต่อด้วยหนึ่ง item ลับมันไม่ควรอยู่ในร้านหม่าล่ามันคือทาร์ตไข่ที่สามารถเปิดแยกคาเฟ่เฉพาะทาร์ตไข่ได้เลยอร่อยมาก
ถึง
ขั้นอยากซื้อกลับบ้านไปกินเองเฉพาะทาร์ตไข่เนี่ยใครอยากเปิดประสบการณ์ในการกินหม้อไฟใหม่ๆก็มาได้เลยที่ร้านอี้หลู่หลินเซียนเดินทางสะดวกที่จอดรถเพียบรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า